สำหรับค้นเวียดแล้วหอสลาบ้านน้ำสร้างกกโพเป็นภาพที่คุ้นเคยนี่แมนบ้านเกิดเมืองนอนที่มีพ่อแม่ญาติพี่น้องกกเข้าเงาโอเป็นสิ่งที่บม่มิหยังมาเปลี่ยนแทนใดสำหรับปัชะสชนบ้านบง ường, ่งเถืองเมืองวิงหลบแขวงแทงหัวหอบูษาแงแเวดหรือหอบูษโนกแก้เว,เ,วเป็นหนึ่งในค้ามภูมิใจสำหรับปะสะสัชาชนหอนกแก้ว เป็นสถานที่เต้าหูมควมสามัคคีภายในบ้านก็คือภาพแห่งควมสงจําของบรรพบุรุษหรืองานประเพณีต่างๆที่บ่มีบ้านใดมีใด แทงหัวเป็นดินแดนที่มีมูลเสื่อมมายยวนานทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมนับตั้งแต่สมัยเจ้าชีวิตหงก่อสร้างประเทศจนมาฮอดยุกป,ปัจจุบันแทงหัวมีภูมิสันธานวัฒนธรรมและองค์ประกอบทั้งวัฒนธรรมที่หลากหลายยูแทงหัวมีโครงสร้างที่พัวพันกับขามเสือทั้งศาสนาหลายกว่าเสาแหงประกอบมีหอศลา,าบ้าน วัดว้าอาลามหอบูซาหอผีพระสวังและอื่นๆหนึ่งในนั้นแม่นหอบูซาหนกแก้วบ้านบุงเถืองที่ขึ้นกับเขตอุทยานพลัสวังจริงภายหลังโค้งตัวอยู่มาได้หลายห้อยปีหอบูซาหนกแก้วยังหัดษาได้พิธีการคว้มเลื่อมใสสถาทาต่างๆสถาปฏิยกรรมเวียดดั้งเดิมก็คือหุมปั้นนกแก้วบูซา อาจบอได้ว่าในกฎบัญญัติของบ้านสมัยบูฮานนอกจากกฎบัญญัติหมู่บ้านแล้วก็ยังมีกฎบัญญัติทางด้านศาสนาควมเสื่อถืออีกกฎบัญญัติที่เกี่ยวข้องถึงบรรดาหอศาลาบ้านเพื่อบูชาลักบ้านลักเมืองหอบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปจนถึงหอบูชาบรรพาุรุษหอบูชาหนกแก้วนี่อาจบอได้ว่า เป็นหนึ่งในบรรดาสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นของแทงหวัวนี่แมนบอนโบซาบรรดาเจ้าชีวิตในราชวงศ์จริงบรรดาเจ้าชีวิตจริงนี่เป็นหนึ่งในราชวงศ์ที่สร้างซาและพัฒนาประเทศชาติให้มีความเจริญหงเหืองมีผลงานอันหญ่หลวงในการฟื้นฟูอาณาจักรทัพจากราชวงศ์เล่ ถึงเมนวาจะติดพันกับอุทยานสักกะบูชาของเจ้าสีวิตราลัวงศ์จริงแต่หอบูชาโนกแก้วมีมาก,ก่อนานนั่นดนแลว้วในเบื้องต้นหอบูซาเป็นสถานที่สักกะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านคือเทพเจ้าจิงราผู้ที่มีบุญคุณใหญ่หลวงของตระกูลจริงหอบูชานกแก้วที่เก่าแก่นี้มีมาแต่โดนนานแล้วบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แปดกษัตริย์ห่อบูษาเกาแก่แต่ข่าวยังบุมีรัสวงจริงปัตสนบ้านบวงเถืองและเขตใกลเคียงได้จัดงานบุญหรือจัดพิธีไว้เป็นมือไหวดวงวิญญาณจริงซ้าในศตวรรษที่เกาประเทศเวียดนามถือทหารนามเจียวเขายึดทำลายหลายเถือบรรดาขุนนางปกครองเมืองและนายพลตระกูลเดืองบ่สามารถตีต้านได้ ประชาสนตกอยู่ในสภาพ,ภาพถูกยากลาบากฮอดปีที่เจ็ของราชการ์หามทงรัชวงเดืองคือปีขศ8 8 6ก่าวเบียนสามารถคับไลทหารนามเจียวกาวเบียนได้พบกับจิงราออองเห็นว่าเป็นคนที่มีความหู้ควมสามารถมีวิสยัยทัศน์เลยเกิดควมหักแพงต่อมาก็ได้หับการมอบตำแหนง่งให้เป็นเจ้าหน้าทีเฝ้าครังหลวงในบั้นป่ายซีวิตจิงรา ได้ขอผักพรกับบ้านเกิดแทงหัวและได้หับเงินจำนวนหนึ่งเพิ่นไสเงินจำนวนดังกล่าวไปช่วยเหลือประสาสนที่ถูกยาเมื่อเห็นได้ความมีน้ำใจของจิงราต่อมาบรรดาเจ้าชีวิตได้ประทานหยดให้เป็นเทพเจ้าประจำบ้านอยู่ห้องบูชาหนกุแกว้วแมนบอลบูชาจิงราอยู่ในนั้นจะมีโต๊ะบูชาที่ถือโคมด้วยสุดพื้นเมืองในสมัยก่อน ในห้องนี้ถือว่ามีเรื่องรลววหลายอย่างที่เก่าวขานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านและปัจจุบันยังได้ใหับการบอกเราผ่านผู้อาวุโสภายในบ้านลาศวงจริงได้รับการสถาปนาขึ้นเมื่อปี1545หลังจากนั้นเจ็้อปีต่อมาก็ได้มีงานบุญเจ้าสวิจริงที่เห่าเอินว่าอุทยานสถาปัตยกรรมงานบุญซึ่งรวมเอาพระาราชวังจิง ขึ้นมาหาหอบุษานกแก้วและสุสานไายเวืองอยู่นี้ยังบุษาราสวงจริงแต่พระสว่างจริงเมนของลูกหลานรัศวงจริงมากราบไหวหอบุษานกแก้วได้ก่อสร้างในนาทีประมาณสองห้อยตาเมตรต่อหน้าหอ,อยังมีข้องหินแกวนอยู่ทางฮาว ห้องบูซารวมมีสิเอ็ห้องมีสถาปัตยกรรมตามแบบจัดเป็นสัสนดส่วนก็ถือว่าห้องบูซา เป็นสถาปัตยกรรมเวียดดั้งเดิมอันนึงมันโบคือกับหอวิหารโบคือหอศาลาบ้านโบคือวัดทุกๆสถาปัตยกรรมล้วนแต่ได้หับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมจีนสันนั้นมันจึงเป็นสถาปัตยกรรมแบบผสมก่อให้เกิดมีตัวหนังสือสัญ,ญลักษณ์ตัวอย่างหอศาลาบ้านมีสถาปัตยกรรมตัวหนังสือเลขสาม สถาปตัตยกรรมตัวหนังสือเลขหนึ่งเลขสองเป็นตน้นพิเศษในหอบูชายังมีม้าสีโตที่เห็ดด้วยไม้ไหวบูชาและพ่นเด่นแมนโนกแก้วสองโตที่ถือว่าเป็นสักศั์สิทธ์พร้อมนั้น ยังเป็นสัญลักษณ์ของรัสวงศ์จริงนกแก้วมีความสูงประมาณ2เมตรหูบห่างกระทัดหัดและสูงคล้ายคือกับนกกระสาขาวแต่ผัดมีซบยาวและโกงคือกับนกแก้วโตวนกแก้วได้หับการท้าสีแดงแขบทองแกะสลักอย่างพิถีพิถันด้วยลวดหลายทีแปลกตาและมีชีวิตชีศิวาในสมัยก่อน ผู้แบบการแกะสลักหู่นนกแก้วปรากฏมียางหลวงหลายพิเศษในสมัยเจ้าชีวิตจริงในบรรดาหอบูซาลัสวงจริงมักจะเอาหุปั้นนกแก้วเป็นซัดไว้สักกาบบูซาบรรดาไม้คางหาบเกี้ยวของเจ้าชีวิตจริงก็เห็นการแกะสลักหู่นนกแก้วตามประวัติของลัสวงจริงเมื่อจริงเกียมมีอายุ17เจปีก็มีข้อมองอาจก้าหารกว่าคนปกติ มีามหู้คามสามารถทีสลาดลักแหลมนายผลตระกูลมากซื่อนิงบางได้มาตั้งฐานทัพอยู่เมืองวิงนิงแม่ของจิงเกียมสื่อนางห่วงทีซกได้พาลูกมาขอให้นิงบางแต่งตั้งจิงเกียมเป็นเสนาอามาดหลังจากนั้นจิงเกียมได้รับเอาม้าของนิงบางไปให้ลูกหลานเจ้าชีวิตเลแม่ของเลาถูกจับไปคาหลายน้ำแต่โบจม ซพของนางได้ถึงโนกแก้วฝูงใหญ่ปกป้องหักษาหลังจากจัดพิธีสัาบปในกิจศพแล้วฝูงนกแก้วก็ยังวนเวียนอยู่เขตสุสานดนเติบจริงคอยไปนี้แมนหนึ่งในบรรดาสิ่งที่พิเศษและก็มีเอกลักษณ์โดดเด่นที่สุดของวัฒนธรรมเวียดนามโดยทั่วไปแล้ว บรรดาหอบุซาหอโฮพระราชสวังที่เกี่ยวของถึงสุสานสำหรับเจ้าชีวิตในเมื่อกอกรูปปั้นสั์ซีโตที่ศักซิบแมน่นนึ่งสัญลักษณ์ตลอดมานั่นก็คือมังกรกิเลนเตา่านกยุงแต่ว่าเฉพาะหอบุซานกแก้วอยู่วิงหลกสัมผัสเอานกแก้วมาเป็นสัญลักษณ์ของวงตระกูล ฮอนุกแก้วเป็นสถานที่บูชาบรรดาเจ้าชีวิตจริงส่วนวังจริงแมนสถานที่บูชาบรรพบุรุษและสวงจริงพระราชวังจริงเป็นบ่อนตั้งค่ายกองบรรษาการของจริงเกียมประกอบมีพระราชวังบ่อนเจ้าชีวิตเหตเวียดเัือนับแขกวังไหนเป็นบ่อนอยู่ของเจ้าชีวิต เขตเหตุเวียกของบรรดาสำนักงานองค์การปัจจุบันยังเหลือเพียงแต่เหือ,อนที่ก่อด้วยดินขอเจ็ดห้องมีบรรดาป้ายซื่อคําก่อนบรรดาอาวุธต่างๆซักต่างๆที่เหตุด,ด้วยไม่พระสวังจริงมีเอก,กลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดอยู่แขวงเทียงหัว อยู่ที่นี้ได้บูชาเจ้าสีวิตจริง12องค์ซึ่งเจ้าซีวิตจริงนี่ได้เป็นผู้วางคากฐานการเมืองการปกครองมีการเมืองที่มั่นคงตลอดระยะ250กว่าปีและบ่มีศัตรูภายนอกมาฮุกหานระบบการสอนแม่นดีหลายฉะนั้นคนเฮาจึงตีราคาสูงต่อบทบาทของราศวงจริงในขบวนวิวัฒน์แห่งการพัฒนา ถ้าเราถึงบูหานาสถานทางประวัติศาสตร์ของแทงหัวและในทั่วประเทศเบารวมเฉพาะยู่พระสว่างจริงหอนกแก้วไม่มีความแตกต่างบรรดาเจ้าชีวิตจริงได้เป็นผู้วางหักฐานการปกครองประเทศพิเศษแันระบบการสอบสิ่งแนนมีความโป้งใสและก็เข่งขัดที่สุด ผ่านประวัติศาสตร์หลายพันปีที่ติดพันกับขบวนการวิวัฒนห่งความหึงเหงืองและสุดสมของวงตระกูลจริงหอบูซาโนแก้วได้เห็นให้ลุดพรทซองวางบอนบูซาบันพารุตระกูลและสถานที่บูซาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเข้ามาอยู่น้ำกันแต่ละปีเมื่อวันสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ดตามปฏิทินเวียดนามบุญจิงราลูกหลานวงตระกูลจริงและพ่อแม่ปัสสนอยู่อ้อม้างเขตดนี ได้จัดงานขึ้นอย่างสมเกียรติวันที่17และ18เดือนสองบุญวังจริงหอบูษานกแก้วก็มเมนบุญปางไงบูหานสถานพระราชวังจริงหอบูษานกแก้วเป็นโครงสร้างวัฒนธรรมที่โดดเด่นที่สุดอยู่แขวงแข่งหัว ทั้งเป็นเล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมชมตลอดปีปัจจุบันภายหลังได้ขึ้นเป็นมรดกวัฒนธรรมนามธรรมเมืองและแขวงก็ได้สร้างรายการท่องเที่ยวสนซาาิเวียดนามได้ผ่านการเดินทางมาหลายกัว่า4 0 0 0ปี ผ่านการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงขวมทรัพย์สมุญวายผ่านเซิรเสือม้าหลายครั้งหอบูชาหนกแก้วยังคงอยู่ซึ่งเต็มไปด้วยบรรดาเรื่องล้าของอดีตในนั้นสืบทอดหักษาบรรดาพิธีกรรมประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์ของบรรพบุรุษหอบูชาหนกแก้วจะยังคงอยู่เคียงคู่กับคนเฮาตลอดไปเป็นบอนปอกปักหักษาเป็นบอนให้ปัสสนกับไวในยามได้กลับมาบาน